สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการคิดได้ก็รวยได้นะคะกับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์ค่ะ
ครับ
กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาต และเฟิร์นนะคะ ศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนค่ะ
ครับ
คุณบุญชัยคะต่อเนื่องการเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินส่วนบุคคลนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้สองเทปก่อนเราเคยคุยกันค่ะ
ครับ
ว่าทางด้านของผู้จัดการกองทุนเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะซื้อหุ้นด้วยตัวเองได้
ครับ
ก็เลยมีคนตั้งคำถามเหมือนกันใช่ค่ะ
หมายถึงซื้อพอร์ตของตัวเองครับ
ว่าเป็นของตัวเองส่วนตัวเลย
ครับ ครับ
ว่าเวลา Fund Manager เขาซื้อหุ้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เขาจะสามารถซื้อขายได้ยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องต้องต้องเรียนคุณเฟิร์นก่อนว่ามันมีหลักคิดอยู่สองแนว
ค่ะ
นะครับเอ่อบางบลจในต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขาก็คิดว่าไอ้ Fund Manager เนื่องจากบริหารเงินให้กับผู้ลงทุนแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เพื่อป้องกันไอ้ conflict
ค่ะ
ก็ไม่ควรมีพอร์ตของตัวเอง
อือหือ
นะครับแต่ว่าบางประเทศบางบลจเนี่ยก็บอกเอ๊ะมันก็เป็นสิทธิ์ของ Fund Manager เนี่ยนะผู้ลงทุนคนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ที่สามารถมีพอร์ตตัวเองได้
อ่า
ก็เป็นทั้งสองแนวคิดนะครับอันนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะในในแนวคิดแรกเนี่ยมันก็สุดโต่งอยู่แล้วว่า
ค่ะ
Fund Manager ห้ามเขาห้ามมีพอร์ต
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีบางบลจที่อาจจะมียอมให้ Fund Manager เนี่ยสามารถที่จะมี portfolio ได้
อือฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะในแง่ของการยอมให้มี portfolio เนี่ยเขาทำยังไง
แต่บ้านเราเนี่ยถือว่ายอมให้มี portfolio ถูกต้องไหมคะ
เอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบลจ
อ๋อไม่เหมือนกันด้วยอืม
ครับผมอย่างอย่างของบลจธนชาตเองเนี่ยเราก็ยอม แต่เดี๋ยวไปดูขั้นตอนว่ากว่าเขาจะทำ
ค่ะ
portfolio ให้ตัวเองได้เนี่ยมันยุ่งยากขนาดไหนนะครับซึ่งอาจจะทำให้
อืม
Fund Manager บอกเอ้งั้นเขาก็เขาก็
ไม่ซื้อดีกว่า
เขายังมีพอร์ตเลยดีกว่า
อือฮะ
นะครับก็ซื้อกองซื้อกองทุนรวมไปอันนี้ก็จะง่ายกว่า
แล้วอย่างคุณคุณบุญชัยเองล่ะคะโดยปกติแล้วลงทุน
ครับ ครับ
ผ่านรูปแบบไหนคะ
จริงก็มีทั้งสองแบบนะฮะก็มีทั้งพอร์ตของตัวเองแล้วก็
อืม อ่าฮะ
พอร์ตกองทุนนะครับแต่ว่าพอมาเป็น
อ่า
ซี ไอ โอ เนี่ยก็ก็พยายามจะไม่คือก็ก็หยุดการการบริหารพอร์ตละ
ค่ะ
นะครับก็อันนี้จริงๆก็ต้องก็ต้องเรียนว่ามันก็เป็นหลักคิดของแต่ละ
อืม
Fund Manager ว่า
ค่ะ
ในเมื่อเราบริหารเงินให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยนะครับพอร์ตเราควรจะอยู่นิ่งๆละ
อ่าฮะ
ก็ควรไม่ทำอะไรกับมัน
อืม
นะครับ
นั่นคือที่มานะคะแล้วก็เป็นหลักคิดกว้างๆเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีสองแบบนะคะแล้วแต่ว่าเลือกใช้อย่างไรในแต่ละบลจ.
ใช่ครับ ครับครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ด้วยนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวละกัน เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อว่า
ครับ
แล้วบรรดาผู้จัดการกองทุนหรือว่าคนที่บริหารเงินลงทุนให้กับเรา เขาบริหารจัดการพอร์ตตัวเองอย่างไร มีขั้นตอนรัดกุมแค่ไหน ในคิดได้ก็รวยได้ค่ะ อย่างที่คุยกันไปในช่วงที่แล้วนะคะว่าทางด้านของผู้จัดการกองทุนหรือว่า Fund Manager สามารถที่จะลงทุนได้ด้วยตัวเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนบริหารพอร์ตส่วนตัวของเขาก็ต้องมาคุยในการบริหารพอร์ตเงินลงทุนของกองทุนรวมก่อนด้วยนะคะให้คุณบุญชัยเล่าให้ฟังดีกว่าว่า
ครับ ครับ
ขั้นตอน process กว่าจะมาเป็นการตัดสินใจซื้อขายเพื่อลงทุนใน
ครับ
portfolio ของกองทุนรวมเนี่ยนะคะมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับ ครับจริงๆก็เรามักจะคุ้นเคยคำว่า ปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
นะฮะจริงก็คือกลับมาในแง่ว่าเวลาเราจะซื้อหุ้นหรือว่าเราจะซื้อตราสารหนี้ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานของบริษัทนั้น
อือฮึ อือฮึ
เช่นธุรกิจเป็นยังไงมีโอกาสในการทำธุรกิจได้ดีไหม
ค่ะ
นะฮะ cash flow เป็นยังไงรายได้รายจ่ายกำไรสุทธิเป็นยังไงย้อนหลังเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานซึ่งซึ่ง Fund Manager จะต้องติดตามแล้วก็วิเคราะห์นะครับสิ่งสิ่งสำคัญที่เรามักจะคุ้นกันก็คือว่าไป company visit
อืม
นะครับ Fund Manager จะอ่านอ่าน report จากโบรกเกอร์นะครับอ่านงบการเงินแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องไปเจอ
ค่ะ ผู้บริหาร
ผู้บริหารของบริษัทนั้นนะครับแล้วก็ไปพูดคุยนะฮะ
อือฮึ
Fund Manager ต้องต้องทำทำการบ้านมาก่อน
อืม
นะครับจะไปถามอะไรเขา
ปกติคุยกันเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ก็คุยว่าเอ๊ะธุรกิจจะเป็นยังไงนะครับโอกาสในอนาคตบริษัทจะขยายไปไหนไหมคือคือดูดูโอกาส
อืม
ของการประกอบธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็มาดูเรื่องการการบริหารจัดการภายในดูเรื่องงบการเงินดูเรื่อง cash flow เป็นยังไงการติดตามหนี้นะครับเป็นยังไงอะไรอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้คือเป็นปัจจัยพื้นฐานของทุกๆผมเรียกว่าทุกๆการบริหารจัดการในการที่จะลงที่จะลงทุนเลือกหุ้นหรือว่าหรือว่าซื้อหรือว่าซื้อซื้อตราสารหนี้
อืม อะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพอดูเสร็จแล้วเขาชอบแล้วเขาก็ต้องมา มาสรุปประเมินราคา
อือฮึ
ว่าราคาที่เหมาะสม มันจะเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดู
เป็นราคาเฉพาะราคาเป็น fair value หรือทั้งซื้อทั้งขายที่เท่าไหร่เลยคะคุณบุญชัย
จริงๆก็คือก็คือ fair value ที่เขาคิดว่าหลังจากเขาเขาไปดูปัจจัยพื้นฐานแล้วเขาเขาไปประเมินอนาคตแล้วเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ
ราคาที่เหมาะสมของบริษัทนี้เนี่ยเขาคิดว่าประมาณอยู่ที่สักกี่บาท
อะฮะ
ก็ดูแล้วก็กลับไปดูในราคาตลาด
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะต้องดูในแง่ของเทคนิคนิดหน่อยว่าราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นมามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงในช่วงที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ดู range ว่าราคาที่เหมาะสมในการที่จะเข้าซื้อกับเข้าขาย
ค่ะ
เป็นยังไงนะ
มีกำหนดไหมคะว่าช่วงของกำไร
ครับ
ของหุ้นตัวนี้ระหว่างราคาตลาดกับ
ครับ
fair value น่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ มาไม่ได้มีตายตัวนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
Fund Manager เขามองโอกาสในอนาคตของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมากขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าเขามองมากก็กำไรก็อาจจะมาก
อือฮึ
นะครับอาจจะถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะแค่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้พอ
อืม
Fund Manager ได้หุ้นพวกนี้มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าต้องมานั่งประชุมกันเราเรียกว่า Investment Policy Committee นะคือคณะกรรมการตัดสินใจนะครับอันนี้การตัดสินใจเนี่ยก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานละดูเศรษฐกิจนะครับโดยรวมๆดู
อืม ค่ะ
sector ว่า sector ไหนดี
อืม
sector ไหนมีอนาคต sector ไหนอาจจะโดนผลกระทบจากเศรษฐกิจที่แย่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มากำหนดว่า allocation ในแต่ละ sector เนี่ยเราจะให้ประมาณสักเท่าไหร่
อือฮึ
อันนี้คุณเฟิร์นถามเอ๊ะแล้ว allocation จะให้เป็นเปอร์เซ็นต์กันยังไงเขาก็มี
ค่ะ
bench เขาก็มี benchmark
ของ
ของ SET Index
อ๋อ
เพราะ SET Index นี่คือการทำ index ที่เอามาจากมูลค่าตามราคาตลาดของแต่ละ sector ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีอย่าง sector banking ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ก็ก็มามาดูการจัด allocation ว่าเอ๊ะ banking มีอนาคตไหม
อืม
ถ้ามีก็อาจจะ overweight ก็คือมากกว่า index
อ่าฮะ
ถ้าบอกว่าเอ๊ะมันไม่มีอนาคตหรืออนาคตมันแย่หน่อย
ค่ะ
ก็ underweight นะฮะถ้ามัน so so ก็ neutral ไป
อ่า
อันนี้ก็เป็นการให้ sector weight ก่อนนะครับ แล้วก็มาให้ stock selection
ค่ะ
นะครับ อย่างหุ้น banking มีตั้ง สิบ กว่าตัว
อืมใช่ค่ะ
นะฮะก็ไม่ใช่ทุกตัวที่ที่คือมันก็ต้องมีมันมันมีการเปรียบเทียบ
perform อืม
ก็เลือกหุ้นที่เราคิดว่าเป็น top pick นะฮะ แล้วก็มาให้ company weight นะฮะว่าแต่ละตัวเราคิดว่าน้ำหนักเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับไอ้พวกนี้จะเป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการ
อ่าฮะ
นะครับซึ่งประกอบด้วย Fund Manager แล้วก็บุคคลที่มีประสบการณ์เช่นเช่นอย่างอย่างอย่างผมก็ไปนั่งด้วย
ค่ะ
นะครับก็มานั่งก็มานั่งคุยกัน
อ่าฮะ
ว่าโอเคเราตัดสินใจแล้วอ่ะจะให้เป็น weight แบบนี้นะ Fund Manager ก็เอาเอาเอาหลักการนี้
ค่ะ
ไปบริหารจัดการพอร์ตของตัวเองนะครับ
อืมแล้วในเรื่องของ turnover การซื้อขายเมื่อมีเหตุการณ์หรือว่ามี
ครับ ครับ ครับ
business model อะไรบางอย่างเปลี่ยนไปเนี่ย
ครับ ครับครับ
เราก็ต้องมีการปรับพอร์ตตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคือคืออย่างอย่าง investment policy committee ที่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 ธนชาตเนี่ยเราประชุมทุกทุกวันอังคาร
ค่ะ อืม
นั้นทุกทุกทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะมาคุยกัน
ทุกสัปดาห์
แต่ว่าทุกๆวันตอนเช้า Fund Manager ก็ต้องมีการมาเก็บข่าวสาร
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าถ้ามีเหตุจำเป็นก็จะต้องมีการปรับพอร์ต
อืม
นะครับ อันนี้ก็ก็เป็น
เราใช้ไปกับ logic ของทุกพอร์ตเลยป่ะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นงาน
อ๋อ
routine
อืม
นะครับซึ่งซึ่งต้องซึ่งต้องทำเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแต่ละอาทิตย์ก็ต้องกลับมาคุยว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นปัจจัยพิเศษไหม
ค่ะ อือฮะ
ก็ก็จะเรียนว่าในแง่ของการตัว structure port ก็ก็มีขั้นตอน
ค่ะ
แล้วก็การติดตามพอร์ตก็มีขั้นตอนนะครับก็เรียกว่าทบทวนกันกันตลอดครับ
อืม อืม ค่ะทีนี้เวลาเข้ามาสู่การตัดสินใจซื้อขายแล้วนะคะก็จะไปสู่
ครับครับ
process ของการซื้อขายที่ทำโดยบลจนะคะที่คุยกับทางด้านของนายทะเบียนอย่างบรรดาธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับก็คือเวลาเวลาที่มีการตัดสินใจทำพอร์ตเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
Fund Manager ก็ต้องส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นที่ตัวเองต้องการ
อือหือ
ไปที่ dealer
อืม
เราเราจะมี central dealer
อือหือ
นะครับคือคือเราเราเราไม่ต้องการให้ Fund Manager เนี่ยติดต่อกับโบรกเกอร์โดยตรง
ค่ะ
เราก็บอกว่า you ก็ส่งคำสั่งมาที่ central dealer
อ๋อ
ใน range ราคาที่คุณต้องการ
dealer คือใครอะคะคุณบุญชัย
dealer dealer เป็นพนักงานบลจ
อ๋อ
แต่ทำหน้าที่ในการที่จะต้องทำออเดอร์ของ Fund Manager เนี่ยให้สำเร็จ
อ่าฮะ
นะครับกับโบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็เป็น broker list ที่คณะกรรมการบริษัท approve ด้วย
อืม
นะฮะไม่ได้เป็นโบรกเกอร์ที่ไหนก็ได้
ค่ะ
นะครับโบรกเกอร์ก็ต้องมีการผ่านคุณสมบัติในการคัดในในการคัดเลือก
อ่าฮะ
นะฮะ dealer ก็จะไปไปทำการซื้อขายกับโบรกเกอร์ใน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 
อืม
limit ที่ที่ได้ได้รับอนุมัติมานะเพราะฉะนั้นเห็นว่าตลอดทางเนี่ยมันจะมีการเรียกว่าเรียกว่าโปร่งใสตลอด
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบใช่ครับนะฮะ
ตรวจสอบได้อืม
ticket จาก Fund Manager ไปที่ dealer ก็จะบอกเลยว่าหุ้นตัวไหนราคา range ประมาณเท่าไหร่ dealer ก็ไป
อ๋อ
make ใน range นั้น dealer ก็มีหน้าที่ทำให้ให้ราคาซื้อก็ถูกที่สุด
ค่ะ
ราคาขายดีที่สุดใน range ที่ที่ Fund Manager ให้ไป
อ่าฮะ ตามตำแหน่งของเขาเลยคือ dealer นะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าระหว่างกระบวนการนี้ซึ่งก็มีคนเห็น
ครับ ครับ
ว่าเราจะซื้อหุ้นไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ครับครับ ครับ
ไม่มีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในฐานะที่เป็น
ครับ
insider
ครับจริงๆจริงๆเอ่ออย่างที่กลับมาโจทย์ตอนแรกว่าเรายอมให้ Fund Manager หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถมีพอร์ตได้ไหมนะฮะจริงๆอันนี้ก็เป็นขั้นตอนซึ่งค่อนข้างยาก
ซื้อหุ้นเองได้ค่ะ อือหือ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาก็เห็นเห็น transaction นะครับว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่บลจทำได้มากสุดขณะนี้ที่ที่ที่เป็นเกณฑ์ที่เราทำกันอยู่ก็คือว่าทุกๆพนักงานทุกท่านเนี่ยห้ามเปิดพอร์ตโบรกเกอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ยกเว้นโบรกเกอร์ที่เรากำหนด นะครับอย่างที่ธนชาตเราก็บอกว่าให้เปิดพอร์ตได้ที่เดียวคือบล
อ๋อ ธนชาต
ธนชาตเหตุก็คือว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบ transaction ได้
ค่ะ
นะครับถ้าถ้าเป็นชื่อคุณ
อืม
เป็นชื่อภรรยาสามีเป็นชื่อลูกนะอันนี้เราเราตรวจสอบได้หมด
ค่ะ อือฮึ
นะครับสองก็คือว่าเราห้ามเราเราเราอนุญาตให้ให้คุณซื้อขายหุ้นได้แต่ถ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยกองทุนมี transaction
อือฮึ
คุณต้องรออีกสามวัน
อ๋อ
นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะซื้อหุ้นแบงก์สักแบงก์หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าวันนั้น fund มีรายการซื้อและขาย
อือฮะ
ก็ต้องต้องต้องรอไปอีกสามวันปรากฏวันรุ่งขึ้น fund ก็มีอีก
อืมก็ต้องรอไปเรื่อย
ก็รอไปอีกสามวัน นะครับก็คือว่าคือคุณต้องรอไปเรื่อยๆ
ๆอ๋อ
จนกระทั่ง fund เนี่ยไม่ไม่มี transaction ในหุ้นตัวนั้น
ค่ะ
สามวัน
อือฮึ
นะครับอันนั้นก็เป็นเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะครับเกณฑ์ข้อที่สองก็คือว่า เมื่อคุณซื้อแล้วเนี่ยหรือคุณหรือคุณทำรายการได้แล้วเนี่ยคุณต้องรอไปอีกสามสิบวัน
ค่ะ ในการ
ถึงจะทำรายการขายได้
อ๋อ ต้องถือเอาไว้ว่างั้นเถอะ
ฮะคือคือเป็นการ บังคับทางอ้อมว่า
ค่ะ
มันเป็น long term นะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สองไอ้สองข้อนี้มันก็จะช่วยว่าในในแง่ว่าการทำรายการของ
อืม
Fund Manager เนี่ยมันก็จะไม่ไม่ได้ง่าย
ค่ะ
นะครับแล้วแล้วที่สามคือเวลาคุณคุณจะซื้อจะขายคุณต้องส่งส่งคำคำขอ
อ๋อ
แล้วแล้ว dealer จะทำให้เวลาเวลาจะซื้อขายหุ้นเนี่ยต้องไปที่ dealer เหมือนกัน
ส่วนตัวเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ครับแต่ dealer เนี่ยจะทำรายการของคุณเป็นรายการสุดท้ายของวันนั้น
อื
ในราคาตลาดณวันนั้น
ม ค่ะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะได้ราคาระหว่างทางยังไง
แปลว่าเราซื้อเองไม่ได้เหรอคะอ๋อ
ไม่ได้ครับต้องไปที่ dealer
เท่านั้น
เท่าฮะเท่าเท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการกองทุนหรือใครที่เกี่ยวข้องก็ตาม
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
หรือแม้แต่ dealer ก็ตาม
ครับก็จะเห็นว่าไอ้ไอ้
อืม
กระบวนการที่ที่เราเรายอมให้
กระบวนการ
Fund Manager หรือว่าพนักงานเนี่ย
ค่ะ
ซื้อขายหุ้นเนี่ยมันก็จะยุ่งยาก
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็จะจะใช้เวลาในการ ได้รับการ ให้เนี่ย
อืม
นานหน่อย
ค่ะ
นั้นคุณต้องเป็นอะไรซึ่งคุณอยากจะลงลงทุนจริงๆแล้วก็ถือไว้ยาวๆครับ
อ่าฮะ ยาวๆ นั่นคือขั้นตอนแล้วก็ก
ครับ
การคลายข้อสงสัยนะคะสำหรับใครที่ตั้งคำถามว่าบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะกับการลงทุนในกองทุนรวมเม็ดเงินมหาศาลในบลจ.ต่างๆนั้นเขามีกระบวนการในการซื้อขายอย่างไรนะคะก็สบายใจได้
ครับ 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 ครับ
นะคะเรื่องของข้อมูลนะคะที่เขาจะนำไปใช้ต้องยอมรับว่ามีกระบวนการตรวจสอบแล้วก็มีขั้นตอนที่รัดกุมทีเดียวด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
ใช่ครับครับ ครับ
สัปดาห์หน้านะคะเราจะมาคุยกันเรื่องอิสรภาพทางการเงินกันนะคะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทวินหาเราจะหาอิสรภาพทางการเงินของตัวเองได้อย่างไรเดี๋ยวเราติดตามกันได้นะคะส่วนตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์นะคะแล้วก็เฟิร์นพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ